ให้รู้ว่าเรื่องของจะนะเนี่ยมันเกิดการกระบวนการเฮงซวยในระบบราชการ รัฐบาลเนี่ยเรื่องรับฟังประชาชนมีน้อยมีสองอย่างไปหาเสียงกับไปกวาดล้าง ผมคิดว่าวิธีที่ดีที่สุดทำให้มันถูกต้องซะวันนี้หน่วยงานสอบต.ไม่มีอำนาจในการทำเรื่องพวกนี้ก็ให้รู้ว่าเรื่องของจะนะเนี่ย มันเกิดการกระบวนการเฮงซวยในระบบราชการ คืออยู่ๆสอบต.เนี่ย เราตั้งมาเพื่อจะ ทำงานคู่ขนานในการที่แก้ปัญหาความขัดแย้งในภาคใต้ ตอนนั้นที่ผมยุบอ่ะเพราะมันไม่ได้ประโยชน์อะไรหรอก ไปส่งคนไปกิน อะไรนะ อายุราชการเป็นทวีคูณไปส่งไปเบี้ยเลี้ยงแล้วมันประโยชน์ได้น้อยครับประโยชน์ได้น้อยผมก็เลยยุบทีนี้ก็ตอนหลังมาเขาก็ตั้งใหม่ตั้งใหม่ก็ไม่ว่ากันตอนหลังทวีไปทำก็ทำได้ดีนะครับมันอยู่ที่คนทำด้วยนะตอนหลังมาเนี่ย ขณะนี้ เขาดันไปให้อำนาจสอบต.ว่าให้จัดการวางยุทธศาสตร์ในการบริหารพื้นที่ภาคใต้ มีนี่สรุปแล้วเนี่ยมีโรงไฟฟ้ามีกำจัดขยะโมฟิตมีอะไร เรื่องของ อุตสาหนิคมอุตสาหกรรมคือจะให้เป็นให้เหมือนกับ ให้สอบต.เป็นเจ้าภาพจัด EEC แบบเดียวกับ EEC ทางตะวันออกนั่นแหละให้กับทางภาคใต้ เสร็จแล้วอยู่ๆก็ไปจิ้มเลยนี่ จิ้มเอาตรงเนี้ย ซึ่งมันเป็นสิ่งที่มันสวยงามแล้วก็สิ่งแวดล้อมเขาก็กลัวจะเสียเพราะว่าตรงนั้นเป็นที่ทำประมงพื้นบ้านของชาวบ้านเขา นี่อยู่ๆก็จะเปลี่ยนพื้นที่สีเขียวเป็นไปเป็นเขตอุตสาหกรรม ก็กว้านซื้อที่กันวิ่งกันอุตรุดนะครับ เสร็จแล้วก็ มี นายคนหนึ่งก็เข้าไป คงหาพี่ป้อมเพราะพี่ป้อมเป็นคนคุมเรื่องของสอบต.พี่ป้อมก็เป็นคน ใจถึงพึ่งได้อะ ก็เลยจัดการสั่งการปั๊บเรียบร้อยไปทำเลย ทั้งจะทำมีทั้งแม้กระทั่งทำโรงไฟฟ้าทำอะไรอะไรนี่ วันนี้เนี่ยรู้ไหมว่าไฟฟ้าภาคใต้เนี่ย เกินความต้องการน้อยกว่ากำลังผลิตนะ เราจะไปทำอีก
อืม
แล้วผลสุดท้ายพวกเนี้ยมันจะกลายเป็นภาระของประชาชนเพราะว่ามันต้องเซ็นสัญญาไอ้กับอะไรอะกับ
ผู้ผลิต
หน่วยงานของรัฐไม่ว่าไฟฟ้าผลิตภูมิภาคอะไรก็แล้วแต่
อ่า
พวกนี้ก็ต้องมีหน้าที่เก็บตังค์มาก็จ่ายให้เอกชนที่ลงทุน ทั้งที่ไฟมันใช้ไม่หมด
อืม
เอาไม่มีตังจ่ายทำไงขึ้นค่าไฟ อันนี้คือสิ่งที่เขาเรียกว่า บริหารไม่เป็นน่ะ บริหารเนี่ยคือมันจะต้องคือนายกเนี่ยถ้าจะเป็นเจ้าภาพเนี่ย มันต้องสามารถจิกได้ทุกคนนะ ว่าเฮ้ยไปถึงไหนเรื่องนี้ทำไงทำไมคิดงี้คือมันต้องดูว่าเราจะ เราควรจะลงทุนเพิ่มหรือเปล่า แล้ววันนี้ ไอ้บริษัทเนี้ย ก็จะลงทุน จะทำตรงนี้สรุปแล้วจะทำนิคมละจะทำ เขาชำนาญเรื่องของไอ้อะไรอ่ะ ไอ้พวกปิโตรเคมีอะไรพวกเนี้ย
ปิโตรเคมี
ก็คงจะไปทำปิโตรเคมีตรงนั้นชาวบ้านบอกเฮ้ยมลพิษอย่างนี้ผมจะอยู่ไง ผมเป็นที่ของผมที่สีเขียวที่นี้ก็คุยกัน นี่คุยกันก็กลายเป็นมีธรรมนัส ไปธรรมนัสวันนี้เห็นเขียนจดหมายเขียน Facebook ถึงชาวบ้าน ก็ห่วงใยชาวบ้านคุณธรรมนัสก็อยู่เป็นเลขาพรรคพลังประชารัฐพรรคพลังประชารัฐเป็นพรรคที่สนับสนุนรัฐบาล แต่วันนี้อ้าวเลขาพรรคบอกว่าเป็นห่วงคนจะนะ ที่ ไม่ได้พูดคุยเพราะไม่ได้อยู่ในครม.แต่ท่านนายกท่านก็เอ้ยใครมาเกะกะทำเนียบไม่ได้นะคุยไม่รู้เรื่องก็เตะออกไปอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
อืม
คุยยังไม่สิ้นกระแสความ นะต้องคุยกันให้สิ้นกระแสความอย่างตอนนั้นผมเคยทำ นะตอนที่ลงแยกแก๊สที่ จะนะเหมือนกัน คือที่ขึ้นท่อเอางี้ดีกว่าเพราะตอนนั้นเนี่ยมันมี JDA มี Joint Development Area เป็นเขตทับซ้อนระหว่างไทยกับมาเลเซีย ถ้าเราไม่เอาท่อแก๊สขึ้นฝั่งเรา มาเลเซียก็เอาไปใช้หมด เราก็ เรื่องอะไรเราคนละครึ่งก็ขอใช้ด้วยสิ ก็เราก็เลยต้องทำท่อแก๊สขึ้นแล้วมันต้องขึ้นตรงแต่คนละที่กันนะ ตรงนั้นไม่มีเรื่องปัญหาสิ่งแวดล้อมขนาดนี้ไม่มีนะครับก็ มีการคัดค้านเยอะพอสมควร
ทาน
ครับ
แต่ตอนหลังมาค่อยเคลียร์ จนเหลือน้อยละน้อยแล้วไม่ฟังเราก็สลายการชุมนุมด้วยความ ละม่อมกว่านี้นะครับไม่ใช่ว่า ใช้คอฝอมันมือหนัก
อืม
นะมันชาวบ้านธรรมดาไม่ได้คอฝอต้องเป็น ไว้ไปปราบทหารเกเรแล้วกัน
อืม
ครับ
นี่ในข่าวเนี่ยฮะเขาบอกว่าก่อนหน้านี้ก็มีเหมือนการทำประชาพิจารณ์นะฮะมีการพยายามที่ทำประชาพิจารณ์แต่คนที่เห็นคัดค้านเนี่ยไม่ได้เข้ามาในพื้นที่ก็คือว่าในสถานที่ที่เขาให้ทำประชาพิจารณ์เนี่ยนะครับก็มีการรับฟังความเห็นของชาวบ้านนี่แหละนะครับแต่ว่าปรากฏว่าชาวบ้านที่ตั้งใจจะมาคุยเพื่อแสดงความเห็นที่ตรงกันข้ามเนี่ยกับ นิคมนะฮะในตั้งแต่ปีที่แล้วเลยนะฮะก็โดนกันออกมาจากพื้นที่หมดเลยครับคือไม่มีการฟังชาวบ้านเลยว่า คือเป็นการฟังแต่ในนามอะนะฮะแต่ว่าในทางพฤติกรรมแล้วทางพฤตินัยแล้วเนี่ยไม่ได้มีการฟังชาวบ้านจริงๆนะฮะอันเนี้ยคือ คุณโทนี่ฟังแล้วรู้สึกว่ามันเป็นวิธีของรัฐบาลประชาธิปไตยที่ทำกับประชาชนแบบนี้จริงๆ
คืออย่างนี้ก็ต้องยอมรับนะว่าเขามาจากการปฏิวัติ เพราะฉะนั้นเขาก็จะ ชินกับการสั่งการ เพราะฉะนั้นการรับฟังเนี่ยเลยน้อยประเทศจริงเอาเราต้องบอกเลยว่ารัฐบาลเนี่ยเรื่องรับฟังประชาชนมีน้อย มีสองอย่างไปหาเสียง กับไปกวาดล้าง มีสองอย่างจะเอายังไง
นี่ผมเรียนถามเรื่องจะนะนี่นะครับอยากให้คุณโทนี่เนี่ยเรียกว่า แนะนำแล้วกันนะฮะแนะนำท่านนายกรัฐมนตรีหน่อยนะฮะว่าในกรณีของจะนะเนี่ยวิธีที่ถูกต้องเนี่ยควรจะทำยังไงควรแนะนำท่านนิดนึงนะฮะว่าควรจะดำเนินการต่อไปไอ้เรื่องไปจับนี่ไม่ถูกอยู่แล้วล่ะนะฮะแต่จากจุดนี้ควรจะดำเนินการแก้ไข
ผมคิดว่าวิธีที่ดีที่สุดทำให้มันถูกต้องซะวันนี้หน่วยงานสบต.ไม่มีอำนาจในการทำเรื่องพวกนี้เรื่องที่ EIA เรื่องอะไรต้องทำแล้วก็ต้องมีการ ประมูลเป็นเรื่องเป็นราวไม่ใช่อยู่ๆให้บริษัทเดียวจิ้ม นะครับเพราะฉะนั้นมันก็เป็นเรื่องที่แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ย แล้วจะเซ็นสัญญายังไงยังไม่รู้ วันนี้คือเอางี้ว่าลงมือเร็วเกินกว่าที่จะได้รับอนุมัติให้ถูกต้องตามกฎหมาย นะเพราะนั้นก็เลยวุ่นวายหมดแล้วชาวบ้านก็รู้ตัวก็เลยต่อต้านจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องมี หลักการให้ชัดเจนแล้วก็ตรวจ พื้นที่ว่ามันถูกต้องไหมมันจะทำลายนิเวศไหม แล้วก็สิ่งที่จะไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยสร้าง carbon footprint เท่าไหร่ไหวไหมซึ่งวันนี้นายกอุตส่าห์ไปCOP 26มา เขากำลังเรียกร้องให้
Carbon neutral
ล ดคาร์บอน carbon footprint ทั้งหลาย นี่นายกกับโครงการนี้คือโครงการโคตรมหาเพิ่มอำนาจ carbon footprint เลย
คุณโทนี่ไปแนะนำอย่างนี้ได้ไงเขาซื้อที่กว้านไปหมดแล้วว่าไปแนะนำอย่างนี้เขาก็ช้าสิเขาก็ได้ช้าไปให้เขาประมูลเปิดอะไรแล้วเขาซื้อที่กันดักกันไปหมดแล้ว
ก็มันเหมือนคนซื้อหุ้นน่ะ ซื้อปุ๊บโอมิครอนมาหุ้นตกก็ต้องทนเอา
ต้องทนเอา
ทนไปก่อนจนกว่าโครงการมันไปได้โครงการไม่ไปไม่ได้ก็ไป สร้างโรงแรมสร้างบังกะโลรับท่องเที่ยวไปต่อไปดีกว่า
ครับ
นะอย่าไปทำอย่างนั้น
ครับ